สวัสดีครับท่านผู้ชม สิบเก้า กุมภาพันธ์เนี่ย ผมอยู่ฝั่งโขงหรือแคมของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือทางฝั่งสปป.ลาว บริเวณตรงข้ามกับเมืองมุกดาหาร ก็คือเมืองไกรสรพรหมวิหาร ด้านหลังคือผ้าแดงๆเนี่ยนะครับ ที่เอามาผูกพันเนี่ยนะครับ กับ ลาวเนี่ยนะครับ อยู่เบื้องหน้าของพญานาค พญานาค ซึ่งมีชื่อว่าพระยามหาธิบดีคันธบุรีไกรสรนะครับ เป็นพญานาค องค์ใหญ่ตนใหญ่ทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมมีความยาวถึง เก้าสิบแปด เมตร มีความสูง สิบแปด เมตรครับ ผ้าแดงนี่เขียนชื่อสลักไว้ขอพรใดๆก็ไปผูกไว้แล้วก็จะได้พรตามสิ่งที่ต้องการ อันนี้ก็คือเป็นคำความเชื่อนะครับ พญานาคองค์นี้นะสร้างขึ้นเพื่อเคารพบูชาในพุทธศาสนาแล้วก็เพื่อการท่องเที่ยวนะครับ เป็นแลนด์มาร์คฝั่งแคมโขงของเมืองสะหวันนะเขต สะหวันนะเขตเมืองตรงนี้เรียกว่าเมืองไกรสรพรหมวิหารครับ ท้าวไกรสรพรหมวิหารเนี่ยเกิดที่นี่ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของสปป.ลาว พญานาคองค์ใหญ่นี้ก็สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือคศก็ สองศูนย์สองหนึ่ง ก็ไม่กี่ปีมานี่เองครับ มีความยาวต้องเกือบร้อยเมตรเนี่ย เก้าสิบแปด เมตร ผมก็มาเดินลอดท้องพญานาคเพื่อความเป็นสิริมงคลสีสันของพญานาคนี่ก็ยังสดใสเห็นแต่ไกลหันหน้าไปทางฝั่งโขงนะครับ เพื่อป้องกันภัยให้กับเมืองไกรสรพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตนะครับท่านผู้ชม เอ่อ พญานาค องค์นี้ตนนี้เนี่ยนะครับ อยู่หน้าวัดใหญ่ไชยภูมินะ ชัยภูมินั่นเองวัดใหญ่ชัยภูมิ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสร้างเมืองไกรสรพรหมวิหารนั่นนะครับ ก็เป็น วัดเก่าแก่และมีศิลปวัฒนธรรมทางแบบ ล้านช้างที่สวยงามมากเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นพญานาคองค์ใหญ่นะครับ ลอดไปลอดมา เกิดความสิริมงคลอิ่มเอมนะครับ นี่หางทอดยาวไปไกลเลยทีเดียวครับ ฝั่งโขงตรงข้ามก็คือเมืองมุกดาหารครับ ก็ที่มุกดาหารก็จะเห็นพระใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาตระหง่านมองทางฝั่งสปป.ลาว ก็จะเห็นเด่นชัดแต่ไกล แต่ถ้ามองมาจากมุกดาหารก็จะเห็นพญานาคชูพระเศียรเนี่ยนะครับ ชูคอนั่นเองนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วพ่นน้ำได้นะครับ แต่วันนี้ตอนที่ผมไปเนี่ย สิบเก้า กุมภาพันธ์เขาไม่ได้เปิดน้ำ ที่สะหวันนะเขตก็จะมีพระธาตุอิงฮังด้วยนะครับ พระธาตุเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ อันนี้เดินไปชมกันละครับ
จุดเด่นบริเวณนี้คือต้นตาลสวยมากเลย นี่ แล้วก็พญานาค โอ้พญานาคตัวใหญ่
ผมได้ยินเขาเปิดเสียงบทสวดมาแต่ไกล บทสวดฟังดูคล้ายๆภาษาไทย ภาษาไทยกับภาษาลาวนี่ก็คือภาษาใกล้เคียงกันมากนะครับ ฟังกันรู้เรื่องเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละครับ แม้แต่ภาษาเขียนก็คล้ายกันอ่านออกได้เกือบหมดละครับ
ยาวเฟื้อยเลย เอาไว้ให้ลอด เขาบอกว่า ลอดเพื่อให้ สุขภาพดี แล้วก็อายุยืนเนี่ย
เครื่องเซ่นไหว้เนี่ยเขาก็บอกว่าผู้รับก็ได้ใช้ผู้ให้ก็ได้บุญ เช่นให้ถวายข้าวสารผลไม้ถั่วไข่ไก่ดอกไม้ แล้วก็มีพญานาคจำลองอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ขอให้ใครมาสักการะก็ขอให้มีลูกนะครับ คนที่มีลูกยากก็มาสักการะตรงนี้ มีบริเวณที่ผูกผ้าแดงนั่นก็คือขอโชคขอลาภให้เขียนชื่อ แล้วก็เขียนขอไว้ในผ้าแดงแล้วก็ไปผูกไว้นะครับ เอ่อขอพรนั่นเองครับ เพื่อเป็นสิริมงคลจริงๆพญานาคก็มีความเกี่ยวพันกับลำน้ำโขงแล้วก็พุทธศาสนา ก็เกี่ยวพันกันทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้ง เอ่อ ฝั่งสปป.ลาวแล้วก็ฝั่งไทยนะครับ ก็มีความผูกพันกับพญานาคลำน้ำโขง
ให้มีโชคลาภ
เมืองสะหวันนะเขตเนี่ยตรงบริเวณนี้เป็นเมืองย่อยๆเรียกว่าเมืองไกรสอนพรหมวิหาร ตั้งชื่อเมืองให้เป็นเกียรติกับท้าวไกรสอนพรหมวิหาร ซึ่งเป็นคนที่เกิดที่นี่นะครับท่านผู้ชม เมืองเดิมเนี่ยเขาชื่อว่าเมืองที่นี้เป็นเมืองโบราณ เรียกว่าเมืองคันธบุรี ตรงนี้จะเป็นท่าน้ำของวัดชัยภูมิครับ วัดใหญ่ไชยะภูมิ ออกเสียงภาษาลาวก็คือไซยภูมิครับ
ฝั่งโน้นคือฝั่งมุกดาหาร อืม เกาะกลางเป็นของสปป.ลาว
ศิลปะในการปั้นพญานาคเนี่ยนะครับ แยกกันไม่ออกเลยนะครับ ระหว่าง ฝั่งประเทศไทยพญานาคฝั่งประเทศไทยแล้วพญานาคฝั่งสปป.ลาวคล้ายกันมากเลยทีเดียวครับ เกล็ดเป็นสีขาวยาวใหญ่ นะครับ ให้ความน่าเคารพยำเกรงสวยงามมากทีเดียวครับ เป็นแลนด์มาร์คของเมืองชัยภูมิ เอ้ยไม่ใช่ของเมืองไกรสอนพรหมวิหารนะครับ นั่นพญานาคเจ็ดตัวมีต้นตาลเป็นจุดเด่นด้วยนะครับ ผมก็วนเวียนถ่ายอยู่ตรงนี้มีความ เพลิดเพลินมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมก็นะ ก็หลายคนบอกว่าเพิ่งเคยเห็นจริงๆก็สร้างเมื่อปี สองศูนย์สองหนึ่ง ก็ตอนนี้มัน สองศูนย์สองห้า ก็ประมาณ สี่ ปีมานี่เองครับท่านผู้ชม
ไปไหม เธออยากจะไปกับฉันไหม เดินทางให้ไกลแสนไกล มีเพียงแค่เธอกับฉัน โลกใบนี้ช่างกว้างใหญ่ ฉันอยากจะพาเธอไปด้วยกัน แค่เราสองคนเท่านั้นเธอจะว่าไง ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป ไม่ถือสา ใครจะว่าอะไรไม่ถือสา ชีวิตของฉันฉันใช้มันอย่างคุ้มค่า แล้วจะบ่นจะด่าไม่สนใจ เธอเท่านั้น จะรักจะแค่ก็มีเพียงเธอเท่านั้น จะคอยห่วงใยจะเฝ้าดูแลกันและกัน จะเคียงข้างกันตลอดไป ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้า สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป ชาดีดา ชาชิดาดาดาดีดา ชาชิดาดาดาด ดา โอ้ ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเราใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกลหลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเราใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
จากพญานาคก็เข้ามาในวัด วัดใหญ่ วัดใหญ่ชัยภูมิ วัดใหญ่ไชยภูมิเนี่ยนะครับ เป็นวัดที่สวยงามมากท่านผู้ชม เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างแต่สมัยสร้างเมืองคันธบุรีนี่แหละครับ คันธุมบุรีนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็เอ่อเป็นวัดที่สวยงาม มีศิลปะแบบล้านช้าง งดงามทีเดียวนะครับ เข้ามาเดินภายในวัดนี่แหละครับท่านผู้ชม อ่ะ ไปดูวัดด้วยกัน ช่วงนี้ผมก็เดินเข้ามาในวัดครับท่านผู้ชมก็ได้เห็นศิลปวัฒนธรรมวัดที่เงียบ สงบไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีชาวพุทธเข้ามาเลยนะครับ ก็เดินชมศิลปะสวยงามมากท่านผู้ชมครับ อยากจะมีเวลามากกว่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องรีบข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นนะครับ นี่เข้ามาดูนะครับเนี่ยสิ่งปลูกสร้าง โอ้ยตะลึงในความงดงามของวัดนี้เลยทีเดียวท่านผู้ชมสีสันสวยงาม คือจริงๆแล้วเนี่ยวัดประเทศไทยก็สวยสดงดงามเยอะแยะมากมาย แต่ว่าผมไม่ค่อยเคยเห็นวัดที่มีรูปแบบแบบนี้นะครับ คล้ายคลึงกันแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับ นี่เปิดเข้าไปดูภายใน นี่พระองค์ใหญ่ที่อยู่ในนี้ครับ จิตรกรรมฝาผนังก็ งามมาก ที่ผนังเนี่ยเพดานมีภาพ จิตรกรรมฝาผนังที่วาดไว้อย่างงดงามทีเดียวท่านผู้ชมก็อย่างที่บอกต้องรีบรีบดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดเวลาจะข้ามฝั่งนะครับ ก็โอ้เสียดายถ้าท่านผู้ชมมาวันหลัง มีภาพพุทธประวัติบนเพดานเนี่ยเยอะทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเนี่ยวาดอย่างสีสันสวยงามมากทีเดียวครับ ฝีมือช่างงดงามมากท่านผู้ชม ภายในบริเวณวัดเนี่ยมีสิม มีวิหาร สิมก็คือโบสถ์วิหารเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่ารีบๆเดินดูนะครับ ถ้าผมมีโอกาสไปวันหลังนี่จะไปเดินชมอย่างช้าๆ มุมนี้สวยมากท่านผู้ชมเนี่ยชอบมากเลยครับ โดยเฉพาะได้ต้องแสงแดดยามเย็นแบบนี้สวยมากจริงๆครับ พระพุทธรูปแกะสลักจากหินทรายครับ จากวัดใหม่จากวัดใหญ่ไชยภูมิไชยภูมิเนี่ยครับท่านผู้ชมก็จะกลับ ไปดูบริเวณเอ่อเมืองเก่าๆนะครับสิ่งปลูกสร้างเก่าๆเป็นแบบสมัยที่ สปป.ลาวยังเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสก็จะมีสิ่งปลูกสร้างแบบอาณานิคมนะครับเนี่ย สีแหลขับมอเตอร์ไซค์พาชมบอกว่าไปดูเมืองเก่าไหนๆมาสะหวันนะเขตแล้วเนี่ยบริเวณนี้ก็จะมีอาคารบ้านเรือนยุคโคโลเนียลซึ่งเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสในช่วงนั้นอินโดจีนเวียดนาม กัมพูชา แล้วก็สปป.ลาวนี่ก็เป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสไทยเราไม่ได้ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นของอังกฤษด้วยนะครับก็เป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนี้เพราะว่าพม่าก็จะเป็นอาณานิคมของอังกฤษแล้วก็มาเลเซียก็จะเป็นอาณานิคมของอังกฤษนะครับมีประเทศเราเป็น อิสระอยู่ประเทศเดียวนะครับนี่ก็ได้ดูอาณานิคม ตึกสมัยอาณานิคมครับท่านผู้ชมแล้วก็จะไปที่ท่ารถที่จะข้ามฝั่งไปฝั่งประเทศไทยก็บอกแล้วนะครับวันนี้ก็จะข้ามไปนอนประเทศไทยสรุปก็คือ มาข้ามฝั่งมาเมื่อเช้าวันที่สิบแปดไปค้างคืนหนึ่งคืนแล้วก็ กลับ ก็เที่ยวสะหวันนะเขตได้ทั่วเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมได้ไหว้พระถึง สามวัดไหว้สองพระธาตุพระธาตุโพ้นพระธาตุอิงฮังนะครับแล้วก็ ไปไหว้ เขาเรียกอะไรนะ ศาลาพระไตรปิฎกกลางน้ำ วัดหนองลำจันทร์นะครับที่เมืองเอ่อ เมือง จำพรนะครับที่สะหวันนะเขตก็จะมีเมืองเล็กๆอยู่เนี่ยทั้งหมดสิบห้าเมืองเมืองใหญ่ที่อยู่ตรงข้ามกับ มุกดาหารนี่เรียกว่าเมืองไกรสอนพรหมวิหารครับนี่ที่จะไปดูสมัยโน้นก็ถ้าไปสมัยเป็นอาณานิคมนี่ก็จะเป็นโบสถ์คริสต์จะมีโบสถ์คริสต์ด้วยนะครับตรงบริเวณนี้เขาเรียกจัตุรัสนะครับท่านผู้ชมก็จะมีสิ่งปลูกสร้าง เป็นถนนคนเดินนะเห็นโบสถ์คริสต์อยู่ตรงนั้นนะครับก็สีแลบอกว่าจะเข้าไปไหมบอกว่าไม่เข้าหรอกครับดูแค่ภายนอกก็พอผมก็ไม่ได้เป็นชาวคริสต์ครับก็ ดูนี่อาคารสิ่งปลูกสร้างแบบโคโลเนียลครับ ก็มีกลิ่นอายของอาณานิคมมากทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ถ้าจะไป เวียดนาม ไปกัมพูชา เมืองพัตบองนี่ก็จะเห็นชัดเลยนะครับ แล้วก็เนี่ย สปป.ลาว สะหวันนะเขตก็จะเห็นชัดนะครับ แล้วก็ถ้าไปพม่าก็จะเห็นชัดเช่นเดียวกันนะครับ แต่ประเทศไทยเราเนี่ยอาจจะมีตึกแบบอังกฤษอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตบ้างนิดหน่อยนะครับ นอกนั้นก็จะไม่เห็นมีอะไรที่ไหน อันนี้ก็เป็นโบสถ์คริสต์นะครับท่านผู้ชม ก็ดูแค่นี้แล้วก็ กลับจะรีบข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นครับท่านผู้ชม เพราะว่าจริงๆแล้วด่านมันปิดมืดนะครับ แต่ว่ารถมันมีหกแค่ หกโมงเย็น ห้าโมงเย็นประมาณนี้นะครับ ก็บอกว่างั้นรีบกลับไปเถอะ เพราะว่าคืนนี้ตั้งใจว่าจะไปนอนโน่นนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะ ลึกเข้าไปในแผ่นดินไทยไม่นอนมุกดาหารนะครับ ลึกเข้าไปโน่นกาฬสินธุ์ก็เอ่อการข้ามฝั่งไปมานี่ก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ข้ามไปได้นะครับ ไปทำบัตรผ่านแดน หรือไม่ก็ถ้ามีพาสปอร์ตก็เอาไปสแตมป์แล้วก็ข้ามไปได้เลยนะครับ เหมือนไปต่างประเทศคือไม่ต้องทำวีซ่านะครับ เหมือนภาษาประเทศเหมือนสุวรรณภูมินะครับ เหมือนสนามบินอ่ะตรงนี้ก็เป็นเนี่ยได้เห็นกลิ่นอายของ colonial เยอะเลยทีเดียวท่านผู้ชมอ่ะ นะตีแหล่เขาก็ พาชม ครับ ก็เหมาสีแหล่นี่ก็วันหนึ่งคิดเป็นเงินไทยนะครับ ก็คิดค่าเช่ารถเนี่ยนะครับ วันละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท นะครับ แล้วก็น้ำมันนี่เราเติมเองนะครับ ก็ ถามว่าแพงไหม <laughs> ก็ราคาสูงกว่าประเทศไทยนะ ผมคิดในใจนะ เออ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกครับ นานๆมาทีก็ถือว่าเป็นการอุดหนุนเขาก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นสามล้อเครื่อง เรียกว่าตุ๊กๆนะครับ นี่ก็เขาก็ผ่านถนนบริเวณที่มันเป็นโคโลเนียลก็เยอะแยะทีเดียวมากมาย เอาเป็นว่านั่งรถไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงสะพานมิตรภาพแห่งที่สองนะครับ สะหวันนะเขตครับ ก็จะต้องเตรียมกระเป๋าเอาไปเขาเรียกอะไรนะ เข้าเครื่องเอ็กซเรย์นะ ก็เหมือนสนามบินนะครับท่านผู้ชม ทุกอย่างก็อย่าไปเอาสิ่งผิดกฎหมายข้ามมาเป็นเด็ดขาด เป็นต้นว่าพวกของป่า พวกเอ่อ อะไรล่ะ <laughs> กล้วยไม้อะไรพวกนี้เขาบอกข้ามไม่ได้หมดนะครับ เป็นของป่าเป็นพวกก็เหมือนสนามบินนะครับ อย่างที่บอกแล้วก็ต้องของผิดกฎหมายก็ต้องมีการตรวจตรานะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ไปเที่ยวสะหวันนะเขตครั้งนี้ ผมเคยไป เอ่อ หลายคนจะข้ามไปสะหวันนะเขตเพื่อไปเล่นคาสิโน แต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องคาสิโนหรอกครับท่านผู้ชม เราไม่ได้ มีเงินทองเยอะแยะมากมายขนาดนั้นที่จะไปเล่นคาสิโนนะครับ แล้วก็ไม่ชำนาญด้วย ไปเล่นให้เกิดความเครียดเปล่าๆ ไม่สนุก แล้วก็เครียดด้วยครับท่านผู้ชม <laughs> อ่ะโอเคครับ
ครับก็จะให้เขาไปส่งที่สะพานแล้วล่ะ เพราะว่าก็โอเคเลย สะหวันนะเขตก็สวยงามมาก มีทั้งวัดวาอาราม วิวทิวทัศน์ธรรมชาติ วัดทางพุทธศาสนามากมายเลยทีเดียว
ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครอยากไปแล้วก็ไปเหมารถสีแหลก็ติดต่อคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรศัพท์สีแหลไป
ไม่เคยคิด เหมือนกัน ว่าสวรรค์จะส่งเธอมา
แต่ว่าผมจดมานะครับ เบอร์โทรศัพท์ของสีแหลเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน
ไม่อยากเชื่อสายตา ว่าวาสนาจะได้รู้จัก จากคนที่ไม่คุ้นเคย จากคนที่ไม่เคยทัก ได้มาเป็นคนที่รักกันหมดหัวใจ แม้นโชคชะตา จะบอกว่ารักของเราเป็นไปไม่ได้ ไม่เป็นไรเข้าใจ จะจดจำเธอเอาไว้ชั่วนิรันดร์ ความรักที่เลยผ่าน วันวานยังย้อนหวนคืนได้ ถ้าเราสองคนมั่นใจว่าเรายังรักกัน ต่อให้มีใครเข้ามา ต่อให้โชคชะตาไม่เข้าข้าง จะไม่มีอะไรมากีดขวางความรักที่ฉัน มีให้เธอ แม้นโชคชะตา จะบอกว่ารักของเราเป็นไปไม่ได้